โอเคนะครับผมตอนนี้เสร็จไปแล้ว1ตัวนะครับ ตัวนี้อาการ Emberton เนาะนะครับ
เมื่อไหร่พี่จะเอากีตาร์มาคืนผม
อย่างนี้เปิดเทปไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่ยืมก่อนแล้วกัน
อันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อันนี้ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ นี่นะฮะ ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ แฮ่เราเล่นนะครับเราเล่น โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูเนาะตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น นี่นะฮะนี่เสียบสายชาร์จแล้วนะครับ น่าจะเป็นชาร์จไม่เข้า นี่นะฮะ ช่องที่2นะฮะ ชาร์จไม่เข้านะครับก็ อาจจะชาร์จไม่เข้าแล้วก็เลยแบตหมดแล้วถึงดับไปเนาะเพราะเมื่อกี้ผมกดมันมีตึ้งดึงตึ้งดึงด้วยนะ นี่นะฮะนี่นะฮะ เหมือนพยายามจะชาร์จนะ พยายามจะมีอาการวิ่งนะครับแต่ว่า มัน ไม่กินกระแสนะครับนี่นะช่อง2นะครับกระแสมันไม่ประจุไฟเข้าที่แบตเตอรี่นะครับก็จะทำให้เหมือนชาร์จหลอกอะนะฮะ เหมือนชาร์จวิ่งแต่ว่าไฟไม่เพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเราลองดูกันเนาะ
ก้าวไป
นี่นะฮะ
สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะที่อยู่ที่สบายมอนะคะ
นี่นะฮะเขาก็จะมีไฟมาละ นะครับเนาะ โอเค ลองดูได้เปล่านะครับ โอเค นี่นะฮะ ชาร์จวิ่งละ นี่นะฮะกระแสชาร์จ มาแล้วนะครับ 1.2 แอมป์ โอเคผ่านนะครับตัวนี้ ผ่านไหมน่าจะผ่านแหละครับเดี๋ยวลอง ประกอบก่อน ก็เดี๋ยวเราประกอบทิ้งไว้นะครับประกอบก่อนแล้วก็ชาร์จให้เต็ม เนาะเพราะมันชาร์จเข้าอยู่แล้วรู้ว่ามันชาร์จเข้าอยู่แล้วแต่ประเด็นคือ ไม่ได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับน่าจะแค่ชาร์จไม่เข้า เราประกอบทิ้งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ลองประกอบไม่ใช่สิเราลองประกอบเสร็จแล้วก็ลองชาร์จทิ้งไว้เนาะให้แบตเต็ม ชาร์จจนเต็มนะครับแล้วก็ค่อย test เนาะเพราะว่าตัวนี้หลักๆเลยคือชาร์จไม่เข้า เราก็ต้องดูในส่วนของอาการชาร์จไม่เข้าก่อน โอเคน่าจะจบไปแล้วตัวนี้นะฮะเนาะก็ไม่มีอะไรเนาะตัวนี้ ชาร์จเข้าแล้วก็มีเหลือก็คือแค่ชาร์จให้มัน เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเนาะนะครับ เรียบร้อย
ตัวเธอ
สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งเนาะของลูกค้าตัวที่ส่งมาซ่อมเนาะอาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าอาการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดเนาะตัวนี้น่าจะจริงๆมันน่าจะเปิดได้เนาะแต่ว่าแบตมันหมดอะเนาะมันก็เลยชาร์จมันก็เลยเปิดไม่ได้เนาะแต่หลักๆเลยคือเขาชาร์จไม่เข้าเนาะนะครับชาร์จวิ่งแต่ไฟไม่เพิ่มนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ 1.3 แอมป์นะครับชาร์จวิ่งปกตินะครับ เปิดฟังเพลงได้ โอเคนะครับเดี๋ยวลองค้นหาก่อน โอเคนะครับ
ฉัน ตายใจ ตัวเธอคงพอใจ
เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ
ที่เลิก
ก็เดี๋ยว ผมลองชาร์จจนเต็มก่อนนะฮะชาร์จจนเต็ม ตอนนี้แบตมันไม่มีอยู่เนาะเดี๋ยวชาร์จสักพักหนึ่งนะครับเอาให้เต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งงานให้เนาะนะครับ ตัวนี้เนาะ อาจจะชาร์จจนเต็มอาจจะ test สักวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวไงผมปิดเคสแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ
อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลจากฉันขอบคุณครับทิ้งความ